ฉันกลับมาละ
หางไปไหนอะหรือนายค่อยๆหนีไปทีละส่วน
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมีสัตว์ที่พูดคุยกับคนได้ และยังสอนให้คนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่องมะนาวการ์ตูน กับหนังที่มีชื่อว่า Leo ปี 2023 เริ่มเรื่องมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1 ก็ได้มีนักเรียนชุดใหม่ขึ้นมาเรียนที่ชั้นป .5 ซึ่งในชั้นเรียนนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงประจำห้องอยู่ 2 ตัว นั่นก็คือเต่ากับกิ้งก่า ครูที่อยู่ประจำในชั้นเรียนนี้ก็ได้แนะนำสัตว์เลี้ยงประจำห้องให้กับนักเรียน ลุงเต่ามีชื่อว่าสเควอเทิลแต่จะขอเรียกว่าลุงเต่านะคะ ส่วนกิ้งก่ามีชื่อว่าลีโอนาร์โดแต่จะขอเรียกสั้นๆว่าลีโอ สัตว์ทั้งสองตัวนี้ก็มีอายุที่มากและก็ผ่านนักเรียนมาหลายรุ่น เมื่อถึงวันประชุมผู้ปกครองครูใหญ่ก็ได้บอกกับผู้ปกครองว่าครูที่ประจำก็จะลายาวจนกว่าครูจะคลอด จึงได้จ้างครูชั่วคราวมาสอนแทน แต่ก็มีผู้ปกครองที่เห็นกิ้งก่าในตู้นั้นดูแก่งำเงือก จึงได้พูดไปว่ากิ้งก่ามีอายุแค่ 75 ปี และกิ้งก่าตัวนี้ก็ใกล้จะ 75 แล้วนะ แต่เมื่อลีโอที่ได้ยินเรื่องอายุขัยของตัวเองก็ถึงกับสตันไปพักหนึ่ง และจำความได้ว่าตั้งแต่ลีโอเกิดมาอยู่ที่ตู้นี้ก็ปี 1949 ซึ่งลีโอก็นับเลขไม่เป็น จึงไม่รู้ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ เพราะในชั้นเรียนนี้เขาเรียนแต่เศษส่วนกัน ถ้าจะเรียนเลขบวกลบต้องไปชั้นป .2 ลีโอจึงได้ใช้ลิ้นดึงสัญญาณไฟฉุกเฉินทันที เมื่อคุณครูและนักเรียนได้ยินสัญญาณไฟไหม้ พวกเขาก็ต่างพากันหนีออกมาอยู่นอกอาคารกันหมด รวมถึงสัตว์เลี้ยงของแต่ละชั้น ลีโอจึงได้ถามหาสัตว์เลี้ยงที่อยู่ชั้นป .2 เจ้ากระต่ายจึงตอบว่าเขาอยู่ชั้นป .2 ลีโอจึงได้ขอให้กระต่ายคิดบวกลบอายุให้กับเขาหน่อย ตั้งแต่ปี 1949 จนมาถึงปีนี้ 2023 กระต่ายจึงตอบไปว่าลีโอมีอายุ 74 เมื่อเหตุการณ์สงบทุกคนก็ต่างเข้าชั้นเรียนตามปกติ รวมถึงสัตว์เลี้ยงทั้งหมด ลีโอที่รู้อายุของตัวเองจึงได้แต่นั่งอมทุกข์เพราะอีกแค่ปีเดียว เขาก็กำลังจะตาย แต่เต่าก็บอกว่าถ้าอยากอยู่ต่อก็หัดออกกำลังกายดูบ้าง แค่นี้ก็ไม่ตายหรอกนะ ขั้นแรกก็ลองหัดกระพริบตา แต่เมื่อลีโอกระพริบตาได้ครั้งเดียว เขาก็หมดแรงซะก่อนแล้ว ซึ่งพวกเขาก็อายุปูนนี้แล้ว จะให้ออกกำลังกายก็คงไม่ไหว ลีโอก็บอกกับเพื่อนต่อว่าก่อนที่เขาจะตาย เขาก็อยากลองออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกดูบ้าง อยากลองจับแมลงกินเองดูบ้างสักครั้ง และอยากลองใช้ท่าเด็ดๆจีบสาวสักที ระหว่างนั้นเองคุณครูคนใหม่ก็ได้เดินเข้ามาในห้องเรียน เธอมีชื่อว่ามาลคิน เธอเป็นยายแก่ที่หัวโบราณมาก ซึ่งครูมาลคินก็จะให้นักเรียนหนึ่งคนรับผิดชอบนำสัตว์เลี้ยงกลับบ้านทุกวันศุกร์และนำกลับมาแบบสุขภาพแข็งแรงและไม่ตาย ลีโอก็บอกกับเต่าว่าเขาจะใช้โอกาสตอนที่อยู่บ้านเด็กหนีออกไปข้างนอก ออกไปใช้ชีวิตที่เอเวอร์เกต ซึ่งคนที่ได้นำสัตว์เลี้ยงกลับไปบ้านคนแรกก็คือซัมเมอร์ เธอจึงได้เลือกลีโอกลับบ้าน เมื่อลีโอมาถึงห้องของซัมเมอร์ เขาก็ได้ปีนออกจากกล่องตอนที่ซัมเมอร์ไม่อยู่ ลีโอนั้นแก่งำเหงือกกว่าจะก้าวได้แต่ละก้าวเขาต้องใช้เวลามาก ส่วนทางด้านซัมเมอร์เป็นเด็กที่พูดมาก ตั้งแต่ที่เธอนั่งรถมาถึงบ้าน หรือแม้แต่จะกินข้าว หรือว่าดูหนัง เธอก็พูดไม่เคยหยุด และไม่ได้เปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดบ้างเลย ส่วนทางด้านลีโอ เขาก็เดินมาใกล้จะถึงหน้าต่าง แต่สปริงเกอร์ก็ดันทำงาน เขาจึงได้ตัวแข็ง และตกลงไปในกล่องกระดาษทิชชู่ ลีโอเป็นกิ้งก่าที่ขี้ตกใจ เมื่อเขาตกใจ เขาก็จะยืนตัวแข็ง เมื่อซัมเมอร์กลับมาที่ห้อง เธอก็ไม่เจอลีโอในกล่อง เธอจึงได้พยายามค้นหาทุกส่วนของห้อง ส่วนลีโอก็ได้ไปเกาะอยู่ที่ผ้าม่าน เพื่อที่จะหนีออกนอกหน้าต่าง แต่ว่าซัมเมอร์ก็ได้เปิดผ้าม่าน มันจึงทำให้ลีโอกระเด็นไปติดรูปที่ผนังของห้อง แล้วลีโอก็เผลอพูดออกมา ซัมเมอร์ที่ได้ยิน เธอก็สงสัยว่าได้ยินเสียงใครบางคนพูดออกมา ลีโอจึงได้ชี้ไปที่รูปปั้น แต่ซัมเมอร์ก็เห็นว่าลีโอชี้ไปที่กำแพง แต่เธอก็บอกว่ากำแพงพูดไม่ได้ แต่ลีโอก็บอกว่าชี้ไปที่รูปปั้นต่างหาก ซัมเมอร์ก็ตกใจ กิ้งก่าพูดได้ด้วยหรอ ซัมเมอร์ก็จะไปบอกแม่ แต่ลีโอก็ได้กระโดดเข้าไปห้ามเอาไว้ ลีโอก็ได้ขอร้องว่าห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้เด็ดขาด เพราะซัมเมอร์เป็นเด็กพิเศษ จึงได้ยินเขาพูดคนเดียวเท่านั้น ซัมเมอร์จึงได้ยอมตกลง ซัมเมอร์เป็นเด็กที่พูดมาก จนคนอื่นเขาไม่อยากอยู่ใกล้เธอ เพราะเธอไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดบ้าง ลีโอจึงได้แนะนำซัมเมอร์และบอกให้เธอตั้งคำถาม และให้ถามเขาเพื่อให้เขาได้ตอบกับเธอ ซัมเมอร์ก็ดีใจมากที่ลีโอพูดคุย และให้คำแนะนำที่ดีกับเธอ แล้วทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนแบบลับๆ พอเช้าต่อมาซัมเมอร์ก็ได้นำลีโอกลับมาไว้ที่ตู้ในชั้นเรียน เมื่อลีโอกลับมาลุงเต่าก็ได้แซวว่าไปเปิดโลกมาเป็นยังไงบ้าง ส่วนทางด้านครูมาลคิน เธอก็สั่งให้นักเรียนเก็บคอมพิวเตอร์ เพราะเธอจะสอนนักเรียนจากหนังสือเท่านั้น แต่หนังสือที่ครูให้นักเรียนก็มีขนาดที่ใหญ่มาก สะพายกระเป๋าแต่ละทีแทบจะแบกไม่ไหว ส่วนทางด้านซัมเมอร์ เธอก็ได้ทำตามคำแนะนำของลีโอ มันจึงทำให้เพื่อนๆสนิทกับเธอมากขึ้น แล้วลีโอก็ได้กระพริบตาให้กับซัมเมอร์ ในที่สุดเธอก็ทำได้ พอถึงวันศุกร์ครูก็ได้ถามว่าใครจะเอาสัตว์เลี้ยงกลับไปที่บ้าน ซัมเมอร์ก็ได้ยกมือขึ้นมา และจะขอเอาลีโอกลับไปเลี้ยงที่บ้าน แต่ครูก็บอกว่าให้เอากลับบ้านไปได้แค่คนละรอบเท่านั้น คนต่อไปที่จะเอาสัตว์เลี้ยงกลับก็คืออีไล เขาจึงได้เลือกเอากิ้งก่ากลับบ้าน ส่วนซัมเมอร์ เธอก็จะขอไปเล่นที่บ้านของอีไล แต่หุ่นโดรนก็ได้มาวัดอุณหภูมิสูงเกิน จึงไม่ให้เธอเข้าใกล้อีไล อีไลก็จะมีหุ่นโดรนที่คอยตามดูแลอยู่ตลอดเวลา โดยที่เขาก็ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย เมื่อเซนมาเที่ยวที่บ้านอีไล เขาก็ได้เอาขนมให้กับอีไล แต่หุ่นโดรนตรวจดูว่าไม่สะอาดจึงได้ทำการเผาทิ้งทันที แต่เมื่อพวกเขาจะต่อเลโก้ เจ้าหุ่นโดรนก็ประกอบให้จนเสร็จ ส่วนอีไลก็ต้องสวมชุดป้องกันเชื้อโรค เพราะกิ้งก่ามีเชื้อโรคมาก รวมถึงน้องหมาก็ต้องสวมชุดป้องกันด้วยเช่นกัน ส่วนเซนก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะทนกับหุ่นโดรนไม่ไหว ส่วนทางด้านลีโอ เขาก็ใช้โอกาสที่ทุกคนไม่อยู่ เพื่อที่จะหนีออกนอกหน้าต่าง แต่เมื่อลีโอออกมาจากกล่อง เขาก็ถูกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเล่นงาน แถมยังไม่พอ ยังถูกเครื่องดูดฝุ่น ลากเขาไปตามพื้นบ้านอีก แต่โชคยังดีที่น้องหมาช่วยเขาเอาไว้ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าหางจะขาดและติดไปกับเครื่องดูดฝุ่น แต่ลีโอก็ได้บ่นให้กับน้องหมา แต่ว่าน้องหมาก็ได้ส่งซิกให้กับลีโอ แต่ก็ไม่ทันการ อีไลก็ได้เห็นว่าลีโอพูดได้ เมื่อแม่ตะโกนเรียกอีไล ลีโอก็ได้ส่งซิกว่าห้ามบอกแม่เด็ดขาด ลีโอก็บอกกับอีไลว่าเขาคือคนพิเศษ ลีโอจะพูดคุยกับอีไลแค่คนเดียวเท่านั้น และห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด แม้แต่พ่อแม่นายก็ห้ามบอก โดยเฉพาะเจ้าโดรนตัวนี้ ส่วนอีไลก็อยากใช้ชีวิตปกติบ้าง อยากจะทำอะไรด้วยมือของตัวเอง เพราะเขาจะทำอะไร หุ่นโดรนก็ทำให้เขาตลอด ลีโอที่มีประสบการณ์มาหลายปี เจอกับเด็กมาทุกรูปแบบ จึงได้แนะนำให้กับอีไลและบอกให้เขียนจดหมายถึงหุ่นโดรน อีไลจึงได้เขียนจดหมายถึงหุ่นโดรน เขาอยากจะทำอะไรด้วยมือของตัวเอง อยากจะเข้าสังคมกับเพื่อนๆ พอแก่ตัว เขาก็จะไม่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว เมื่อหุ่นโดรนตื่นขึ้นมา ก็เจอจดหมายที่อีไลเขียนถึง เมื่อหุ่นโดรนที่ได้อ่านจดหมายก็รู้สึกน้อยใจขึ้นมา จึงได้เอาตัวเองลงไปอยู่ในถังขยะ จากนั้นลีโอก็ได้พาอีไลออกไปเล่นข้างนอกกันอย่างสนุก เพราะโดนพ่อแม่บังคับให้อยู่แต่ในบ้าน ไม่ให้ออกมาเจอเชื้อโรค ลีโอก็ดันดวงซวย ถูกลูกกอล์ฟอัดเข้าที่พุงนุ้ย เช้าวันจันทร์ อีไลก็ได้นำลีโอกลับมาไว้ที่ตู้ในชั้นเรียน เมื่อลีโอกลับมาที่เดิม ลุงเต่าก็ได้ถามลีโอว่าหางของนายหายไปไหน หรือค่อยๆหนีไปทีละส่วน แต่ลีโอก็บอกให้เลิกแซวฉันสักที เพราะฉันเพิ่งโดนลูกกอล์ฟอัดพุงนุ้ยมา พอถึงวันศุกร์ครูก็ได้ถามว่าใครจะเอาสัตว์เลี้ยงกลับไปบ้าน อีไลก็ได้ยกมือขึ้น เพราะเขาอยากเอาลีโอกลับบ้านอีก แต่ครูก็ไม่อนุญาตให้เอากลับไปสองรอบ เจด้าจึงได้ยกมือ เธออาสาที่จะเอาลีโอกลับบ้าน พอเรด้ากับลีโอมาถึงบ้าน เรด้าก็ได้โวยวาย เพราะงานวันเกิดของเธอมันต้องออกมาหรูหราและ perfect ที่สุด แต่ลีโอที่ได้ฟังก็เผลอพูดออกมา มันจึงทำให้เรด้าที่เห็นกิ้งก่าพูดได้ ตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก แต่ลีโอก็ได้บอกกับเธอเหมือนกับคนอื่นๆ ว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะเธอคือคนพิเศษ เรด้าเธอเป็นลูกคุณหนูที่บ้านเธอมีฐานะร่ำรวย จะทำอะไรก็ต้องอลังการ จะจัดปาร์ตี้ก็ต้องเลิศที่สุด และจะคบเพื่อนก็ต้องคบแต่คนที่เลิศเท่านั้น แต่ลีโอก็บอกว่าเธอไม่ได้เลิศและบอกว่าเธอน่าสงสาร ลีโอจึงได้อธิบายและแนะนำให้กับเธอ เรด้าจึงได้ทำตามคำแนะนำของลีโอ และได้ชวนเพื่อนๆในห้องเรียนมางานวันเกิดของเธอ ส่วนทางด้านลีโอ เขาก็ได้เจอเข้ากับม้าขาสั้นตัวหนึ่ง และได้พูดคุยกัน ลีโอจึงได้รู้ว่าสัตว์ที่ถูกจับมาอยู่ในงานวันเกิดของเรด้า พวกเขาอยากจะหนีไปจากที่นี่ เรด้าที่เห็นลีโอคุยกับม้าจึงได้เดินเข้ามาถามลีโอจึงบอกกับเธอไปว่าไม่มีสัตว์ตัวไหนที่อยากถูกขังอยู่ที่นี่ เรด้าที่อยากจะสนุกในงานวันเกิดของตัวเอง เธอจึงได้บอกให้เพื่อนๆของเธอแอบไปปลดล็อกที่ขังสัตว์ มันจึงทำให้สัตว์หลายชนิดออกมาป่วนงานกันเต็มไปหมด แล้วพวกสัตว์ก็ได้พากันหนีออกไปจากที่นี่ ส่วนลีโอเขาก็ได้ขี่ลูกโป่งลอยหนีไปเหมือนกัน ส่วนเจ้าม้าที่เรียกลีโอว่าลูกพี่ก็ได้ขอบคุณลูกพี่เป็นอย่างมากที่ช่วยให้พวกเขาเป็นอิสระ ส่วนทางด้านเด็กๆที่ไม่เห็นลีโอ พวกเขาก็ได้ตะโกนเรียกหาลีโอ ลีโอที่ได้ยินเสียงของเด็กๆ เขาก็ลังเลเป็นอย่างมาก เพราะว่าทางข้างหน้าคืออิสรภาพที่เขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเจาะลูกโป่งให้แตกเพื่อที่จะกลับไปหาเด็กๆ เด็กๆที่เห็นลีโอ พวกเธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นพวกเขาก็ได้มาถ่ายรูปด้วยกัน พอเช้าวันจันทร์ เรด้าก็ได้นำลีโอกลับมาไว้ที่ห้องเรียน ลุงเต่าที่เห็นลีโอก็ได้ถามเขาว่าไหนบอกว่าจะชิ่งหนีไปยังไง แต่ลีโอก็ได้ตอบไปว่าถ้าชิ่งหนีเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ฉันจะไปนั่งกินแมลงเนื้อฉ่ำๆอยู่ในเอเวอร์เกต ต่อมาลีโอก็ได้ไปอยู่บ้านเด็กๆ ช่วยแนะนำและแก้ไขปัญหาให้กับเด็กๆ จนครบทั้งห้องเรียน และก็บอกกับเด็กเหมือนกันทุกคนว่าห้ามบอกเรื่องที่ลีโอพูดได้ให้ใครได้ฟัง เพราะพวกเธอคือเด็กพิเศษ เมื่อเลิกเรียนเด็กๆก็ได้แอบเอาของกินและมือถือไว้ให้กับลีโอ ซึ่งลุงเต่าก็รู้แล้วว่าลีโอแอบคุยกับมนุษย์ เด็กๆถึงได้ติดลีโอกันเต็ม แต่ลุงเต่าก็บอกอีกว่าเราห้ามคุยกับมนุษย์เด็ดขาด แต่ลีโอก็ตอบไปว่าเด็กๆทุกคนมีปัญหา ฉันจะใช้ความรู้ที่สะสมมาทั้ง 74 ปี แก้ปัญหาให้กับเด็กๆก่อนที่ฉันจะตาย เมื่อเด็กๆได้ลีโอกลับไปเลี้ยงที่บ้านจนครบกันทุกคน ต่อไปก็ถึงตาลุงเต่าที่เด็กๆจะต้องเอากลับไปเลี้ยง แต่เด็กๆทุกคนก็ได้ปฏิเสธ เพราะพวกเขาอยากได้ลีโอกลับไปเลี้ยงมากกว่า แต่ครูมาคินก็บอกว่าถ้าเด็กๆทุกคนอยากได้กิ้งก่ากลับไปที่บ้าน ก็ต้องเอาชนะการแข่งวิชาการมาราธอน ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเอาเจ้าเต่าตัวนี้กลับไปเลี้ยง พวกเด็กๆก็ดีใจมาก และยอมตกลงตามที่ครูบอก ซึ่งลุงเต่าก็ได้บ่นให้กับลีโอที่เด็กๆเกลียดเต่า ก็เพราะลีโอเป็นคนยุให้เด็กๆเกลียดเต่าสินะ แต่ลีโอก็ได้ปฏิเสธที่ลีโอทำก็เพื่อเด็กๆทั้งนั้น พวกเขาจะได้มีแรงจูงใจ และจะได้เรียนจบกันแบบเข้มแข็ง ต่อมาเด็กๆทุกคนก็ขยันอ่านหนังสือและฝึกซ้อมเล่นกีฬาเพื่อไปแข่งขันวิชาการและเอาชนะมาให้ได้ ส่วนทางด้านลีโอ เขาก็ได้มือถือมาจากเด็กๆหลายเครื่อง พวกเด็กๆก็ได้โทรมาหาลีโอ จนเขาสับรางแทบไม่ไหว ลุงเต่าก็บอกให้ลีโอเอามือถือมา เดี๋ยวเขาจะช่วยจัดการให้ แต่ทว่าลุงเต่าก็ได้แอบบันทึกวิดีโอ ขณะที่ลีโอกำลังคุยสายกับเด็กๆและส่งวิดีโอไปให้กับเด็กๆทุกคนในชั้นเรียนพอเด็กๆได้เห็นคลิปวิดีโอจึงได้เข้าไปถามลีโอและก็ได้รู้ความจริงว่าลีโอโกหกที่จะไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดและบอกว่าพวกเขาคือคนพิเศษลีโอจึงได้ยอมรับว่าเขานั้นไม่ได้คุยแค่เด็กคนเดียวแต่คุยกับเด็กๆทุกคนในชั้นเรียนส่วนครูมาลคินก็ได้เดินมาเห็นเด็กคุยกับกิ้งก่าจึงได้รู้ว่าลีโอเป็นกิ้งก่าที่พูดได้ส่วนทางด้านเด็กๆพวกเขาก็เสียใจกับลีโอเป็นอย่างมากส่วนครูมาลคินก็บอกให้เด็กๆกลับบ้านวันนี้พักเรียนครึ่งวันเพื่อเตรียมตัวแข่งวิชาการในวันพรุ่งนี้ครูมาลคินก็ได้จับลีโอกลับไปบ้านเพื่อที่จะขอคุยด้วยครูมาลคินก็ได้บ่นให้กับลีโอเพราะลีโอแอบคุยกับเด็กลับหลังและยังให้คำแนะนำกับเด็กๆทั้งๆที่ครูมาลคินพยายามสอนแทบตายแต่ว่าลีโอกลับแย่งทุกอย่างไปจากเธอซึ่งครูมาลคินก็อุทิศทั้งชีวิตเพื่อการสอนแต่กลับได้เป็นแค่ครูสอนแทนไม่เคยได้เป็นครูประจำเลยลีโอจึงได้ให้คำแนะนำกับคุณครูมาลคินจนทำให้เธอนั้นรู้สึกถึงการเป็นตัวตนของครูขึ้นมาอีกครั้งซึ่งพรุ่งนี้เด็กๆก็มีการแข่งวิชาการครูมาลคินก็จะพาลีโอไปดูด้วยแต่ลีโอก็ได้ปฏิเสธเพราะเด็กๆยังโกรธเขาอยู่จึงอยากให้โฟกัสที่การแข่งมากกว่าแต่ครูมาลคินก็ไม่สนใจยังไงก็จะพาลีโอไปอยู่ดีวันต่อมาเด็กๆก็ได้มาแข่งขันวิชาการและครูมาลคินก็ได้นำลีโอใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแต่ว่าลีโอก็ไม่ได้ยินและมองไม่เห็นอะไรเลยจึงไม่รู้ว่าการแข่งขันเป็นยังไงบ้างและผลการแข่งเป็นยังไงเมื่อประกาศผลการแข่งห้องของครูมาลคินก็เป็นผู้ชนะและพวกเขาก็จะได้ไปเมจิกแลนด์พาร์คแถมครูมาลคินก็ยังได้รางวัลคุณครูดีเด่นแห่งปีซึ่งโค้ชคิมุระก็จะไปช่วยครูมาลคินดูแลเด็กๆในการไปเมจิกแลนด์พาร์คอีกด้วยแต่ก็ดูเหมือนเด็กๆจะไม่มีความสุขกับการชนะเลยต่อมาครูมาลคินก็ได้ขับรถพาลีโอและบอกว่าเราจะไปที่พิเศษมากๆครูมาลคินก็ได้พาลีโอมาที่เอเวอร์เกตและปล่อยทิ้งเขาไว้ที่นี่ลีโอก็ได้ถามว่าเด็กๆชนะหรือเปล่าแต่ครูมาลคินก็ตอบไปว่าพวกเขาแพ้เด็กๆโทษเธอที่ทำให้พวกเขาต้องอับอายแต่ลีโอก็ได้ถามอีกว่าแล้วเสียงดีใจนั่นมันคืออะไรครูมาลคินจึงตอบไปว่านั่นมันเสียงของเด็กห้องอื่นซึ่งลีโอก็เสียใจเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่เคยเสียใจแบบนี้มาก่อนแต่ครูมาลคินก็ได้บอกไปว่าไหนบอกว่าชอบเอเวอร์เกตก็สมใจเธอแล้วนี่แต่ลีโอก็ตอบไปว่าเอเวอร์เกตมันเคยเป็นความฝันของฉันแต่ตอนนี้เด็กๆคือสิ่งที่ฉันรักมากที่สุดแล้วครูมาลคินก็ได้ขับรถจากไปแต่ว่าครูก็ได้หยุดรถและก็ถอนหายใจก่อนที่จะขับรถไปต่อดูเหมือนว่าครูก็จะรู้สึกผิดอยู่บ้างในสิ่งที่ทำลงไป ส่วนทางด้านลีโอ เมื่อเขาหันหลังมองเข้าไปในป่า ก็เจอเข้ากับสายตาที่จ้องมองมามากมาย ลีโอจึงได้ตกใจจนตัวแข็ง ส่วนทางด้านลุงเต่าก็ได้มีสายจากเด็กๆ โทรเข้ามาหาลีโอมากมาย ลุงเต่าก็รำคาญเป็นอย่างมาก จนต้องเอามือปิดหู พอเช้าต่อมาเด็กๆก็ได้มาหาลีโอ แต่ก็ไม่เจอเขาแล้วครูมาคินก็บอกไปว่าลีโอได้หนีไป และได้เขียนจดหมายขอโทษให้กับเด็กๆทุกคน ซึ่งเด็กๆก็เสียใจมาก เพราะพวกเขายังไม่ได้ขอบคุณลีโอเลย ต่อมาครูมาคินกับโค้ชและเด็กๆก็ได้ไปเที่ยวที่เมจิกแลนด์พาร์ค ซึ่งการไปเที่ยวครั้งนี้ก็เป็นรางวัลที่พวกเขาชนะการแข่งขันวิชาการ ส่วนลุงเต่าที่เห็นว่ายายป้ามาคินโกหกเด็กๆ จึงได้ใช้มือถือของอีไลติดต่อไปที่หุ่นโดรน หุ่นโดรนจึงได้มาหาลุงเต่า และได้พาลุงเต่าออกไปตามหาเด็กๆ ส่วนทางด้านลีโอ เมื่อสัตว์ตัวอื่นเห็นลีโอตัวแข็ง จึงได้เข้าไปปลุกเขา ลีโอจึงได้ตื่นขึ้นและเดินเข้ามาในป่า ลีโอก็ได้เจอเข้ากับกิ้งก่าสาว เขาจึงได้ใช้ skill โชว์ความหล่อเพื่อที่จะจีบเธอ แต่ดูเหมือนว่าเธอก็ไม่สนใจ และได้เปลี่ยนสีพรางตัวทันที ส่วนทางด้านลุงเต่า เขาก็ได้มาอธิบายให้กับเด็กๆได้ฟัง และบอกว่ายายป้ามาคินเป็นคนทำ เธอเป็นคนจับลีโอไป และกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด เมื่อเด็กๆได้รู้ความจริง จึงได้กดดันครู และถามว่าลีโออยู่ที่ไหน เมื่อครูถูกพวกเด็กๆถูกกดดันจนทนไม่ไหว จึงได้พูดความจริงทั้งหมด และบอกว่าลีโออยู่ที่เอเวอร์เกต ครูมาคินจึงได้ไปขอให้โค้ชเปลี่ยนเส้นทางไปที่เอเวอร์เกต แต่โค้ชก็ทำให้ไม่ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องไปที่เมจิกแลนด์พาร์ค เมื่อโค้ชไม่ฟังที่ครูมาคินบอก ครูมาคินจึงได้บอกให้เด็กๆไปที่เมจิกแลนด์พาร์ค และก็ได้กระพริบตาให้กับเด็กๆ เพื่อบอกให้เชื่อใจครู ส่วนทางด้านลีโอ เขาก็ได้ใช้ชีวิตในป่าอย่างที่เขาต้องการ แต่ลีโอก็ได้ถามเพื่อนที่เป็นกิ้งก่าว่ามีน้ำใสๆให้เขาดื่มบ้างไหม น้ำขุ่นๆแบบนี้มันมีจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย มันอาจถึงตายได้นะ ลีโอที่เห็นแมลง เขาก็ได้ใช้ลิ้นจับแมลง แต่เขาก็ไม่สามารถจับกินได้เลยสักตัว แต่ทว่าเจ้าม้าขาสั้นที่ลีโอเคยคุยด้วยเมื่องานวันเกิดเรด้า เขาก็จำลีโอได้ ซึ่งลีโอก็เป็นเหมือนลูกพี่ที่ช่วยให้พวกเขาหนีรอดออกมา พวกสัตว์ต่างๆ จึงได้นำอาหารมาให้กับลีโอได้กิน ส่วนทางด้านลุงเต่า เขาก็ได้มาตามหาลีโอ และบอกให้หุ่นโดรนกลับไปหาเด็กๆ ลุงเต่าก็เจอกิ้งก่ามากมาย แต่ลีโอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อพวกเด็กๆมาถึงเมจิกแลนด์พาร์ค เด็กๆก็ได้หลอกให้โค้ชซื้อขนมไปกินหลายอย่าง แล้วเด็กๆกับครูมาคินก็ได้วิ่งหนีกลับไปที่รถบัส ส่วนโค้ชที่เห็นเด็กๆวิ่งหนีจึงได้ตามพวกเขามาเหมือนกัน แต่เมื่อครูจะขึ้นรถโค้ชก็ได้จับขาของครูมาคิน แต่เด็กๆก็ช่วยกันดึงครูขึ้นรถ ส่วนหุ่นโดรนที่กลับมาเจอ ก็ได้จัดการโค้ชแล้วช่วยครูขึ้นรถขับหนีออกไปทันที ส่วนทางด้านลีโอ เขาก็ได้เจอกับกิ้งก่าที่มีอายุถึง 106 ปี ลีโอจึงได้รู้ว่าเขานั้นยังไม่ตาย ลีโอจึงดีใจเป็นอย่างมาก และต้องการที่จะกลับไปหาเด็กๆ เจ้าม้าขาสั้นและบรรดาสัตว์ต่างๆ จึงจะช่วยพาลีโอกลับไปที่โรงเรียน แต่ทว่าพวกเขาก็ดันมาเจอเข้ากับฝูงจระเข้จำนวนมาก พวกสัตว์ต่างๆ ก็ได้พากันวิ่งหนีไปกันจนหมด เหลือทิ้งไว้แต่ลีโอที่เขาจะต้องเจอกับฝูงจระเข้ แต่ทว่ารถบัสของพวกเด็กๆ ก็ได้ขับเข้ามา มันจึงทำให้ฝูงจระเข้เผ่นหนีไปกันจนหมด แต่ก็ยังมีจระเข้อยู่ตัวหนึ่ง มันจะเข้ามาทำร้ายเด็กๆ ครูมาคินจึงได้ปาดาวกระจาย และยังเอาเมนทอสให้จระเข้กิน แต่จระเข้ก็กลับไม่เป็นไร ครูจึงบอกให้ซัมเมอร์คุยกับจระเข้ มันจึงทำให้จระเข้ถึงกับมึนไปเลย จากนั้นหุ่นโดรนก็ได้จัดการเตะจระเข้จนปลิวหายไปทันที แต่เด็กๆก็ดูเหมือนจะมาช้าไป พวกเขาก็ได้เจอลีโอที่นอนแน่นิ่งอยู่ เด็กๆจึงเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่าลีโอตัวจริงก็ได้โผล่ออกมา ส่วนกิ้งก่าที่เด็กๆเห็น มันก็แค่ลีโอที่ลอกคราบออกมา เด็กๆที่เห็นลีโอ พวกเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก และลีโอก็ได้รู้ว่าเด็กๆชนะการแข่งขัน ส่วนทางด้านลุงเต่า เขาก็เพิ่งมาถึง ลุงเต่าดีใจเป็นอย่างมาก และได้ขอโทษเพื่อนซี พร้อมกับมอบกระดองให้กับลีโอ แต่ลีโอก็บอกว่าไม่เป็นไร และบอกให้เขาใส่กลับคืน ต่อมาลีโอกับลุงเต่าก็ได้กลับมาอยู่ที่โรงเรียนกับเด็กๆเหมือนเดิม ส่วนครูซาลินัสก็ได้นำลูกมาให้เด็กๆได้ดูกัน และเวลาก็ผ่านไป พวกเด็กๆก็ได้จบการศึกษา พวกเด็กๆก็ได้มาขอบคุณลีโอ เพราะถ้าไม่มีเขา พวกเธอก็คงเรียนไม่จบกัน ลีโอจึงได้ให้พรแก่เด็กๆ เพราะถ้าวันหนึ่งพวกเธอรู้สึกกลัวขึ้นมา ก็อย่ามัวแต่เก็บเอาไว้คนเดียว จงตามหาลีโอของเธอ เพื่อเล่าให้พวกเขาฟัง เขาอาจจะเป็นครูของเธอ หรือว่าเป็นแม่ หรือว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าจะเป็นเต่าก็ตาม พวกเขาก็พร้อมที่จะรับฟังเสมอ ส่วนทางด้านครูมาลคิน ครูใหญ่ก็ได้แต่งตั้งให้เธอเป็นครูประจำชั้น ซึ่งลุงเต่ากับลีโอ ก็ได้ถูกย้ายไปอยู่ที่ห้องเรียนใหม่กับครูมาลคินด้วย ซึ่งชั้นเรียนที่ครูมาลคินจะสอนก็คือ ชั้นเรียนเด็กอนุบาล แล้วหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ